อันนี้เป็น พิธีสืบชะตาแม่น้ำ ยวน วันนี้คณะศรัทธาชาวบ้าน ทั้งตำบลร่มเย็นและตำบลเจดีย์คำ ได้มาร่วมกันสืบชะตาแม่น้ำยวน ซึ่งเป็นประเพณีที่ได้จัดขึ้น เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมาเพื่อ เป็นการช่วยกัน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ซึ่งวันนี้ก็มีคณะสงฆ์ จาก ตำบลร่มเย็นและตำบลเจดีย์คำ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง ก็ตรงกับวันพืชมงคลพอดี ก็มี ชาวบ้านมาร่วมกัน ทำพิธีเพื่อเป็นการช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิม ซึ่งในงานตอนเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแม่น้ำเพื่อให้ แม่น้ำของเราได้ไหล เพื่อหล่อเลี้ยงวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวตำบลร่มเย็นและตำบลเจดีย์คำ วันนี้ก็มีคณะศรัทธาจากหลายบ้าน ก็เกือบทุกหมู่บ้านในตำบลร่มเย็นก็ได้มาช่วยกัน เพราะว่าน้ำก็คือส่วนสำคัญของการดำรงชีวิตอยู่ ก็เราจะได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งดำเนินชีวิตตาม ต้องอาศัยแม่น้ำเป็น ที่พึ่งนะเพราะว่า ชีวิตคนเราถ้าขาดน้ำก็จะอยู่ไม่ได้ ด้านโน้นก็จะมีคณะสงฆ์นะครับนำโดย หลวงพ่อพระครูขันติวชิรธรรม รองเจ้าคณะอำเภออำเภอเชียงคำ ท่าน หลวงพ่อพระครูเจ้าคณะตำบลร่มเย็นข้างเขตหนึ่งเขตสอง รวมถึงคณะสงฆ์ จากตำบลร่มเย็น เจดีย์คำ ก็ได้มาร่วมกันอ่า แล้วก็มี ท่านประธาน มีการมาช่วยกันนะครับวันนี้ วันนี้ก็ได้มา ร่วมกันตรงนี้ ก็มีคณะศรัทธา หลากหลายหมู่บ้านนะครับทั้งตำบลร่มเย็น ก็มีตำบลเจดีย์คำก็มีมา ช่วยกัน ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ ทำพิธีโดยคณะสงฆ์ก็กำลังเจริญพระพุทธมนต์อยู่ ทำพิธีสืบชะตานะครับ คณะศรัทธามาจากหลายบ้าน ก็ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับว่า มาจากบ้านไหนบ้าง ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็มี คณะศรัทธา ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ กรมอุทยาน ก็ได้มาช่วยกัน พิธีอย่างนี้จะจัดขึ้นอย่างนี้ทุกๆปี อ่าแล้วก็ขอหยุดการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้ เดินพาชมรอบบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศตอนเช้าก็เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นอากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก ซึ่งเมื่อคืนฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก วันนี้แม่น้ำยวนของเราก็เป็น สีแดงกันทั้งหมดเลยนะครับ